สวัสดีค่ะ เช้านี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาที่เป็นสามสี แต่เป็นสามสีที่แยกกันอยู่ค่ะ นี่เมื่อวานก็ทำคลิปไปให้แล้วค่ะ เป็นอัญมณีชมพูค่ะ วันนี้จะตามด้วยอัญมณีแดงค่ะ เป็น ทั้งอัญมณีแดง อัญมณีขาว อัญมณีชมพูเนี่ยเป็นไม้ชั้นครูของทางสวนก็ว่าได้ค่ะเพราะเริ่มแรกที่เลี้ยงเริ่มแรกที่ สะสมเนี่ยก็เริ่มจากอัญมณีแดงอัญมณีขาวเนี่ยค่ะ ก็เมื่อก่อนก็ ราคาก็ไม่ได้ว่าถูกเหมือนทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เขาทำจำนวนออกมาเยอะก็เพียงพอต่อความต้องการเนาะเมื่อก่อนก็ซื้อแพงอะค่ะ พอมาตอนนี้ก็เห็นเขาราคาถูกก็ซื้อมาทำเป็นฟอร์มกอเอาไว้ก็เยอะค่ะนี่อย่างอันนี้ก็เอามาปลูกลงกระถางเอาไว้ เพราะว่าเป็นไม้ที่เราชอบและฝังใจค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เริ่มสะสมเริ่มเลี้ยงอโกลนีมาค่ะนี่ก็วันนี้จะต่อด้วยคลิปอัญมณีแดงค่ะนี่อัญมณีแดง อัญมณีแดงก็เขาก็จะสวยค่ะ สวยตามแบบฉบับของเขาค่ะ นี่ก็เป็นอดีตก็เป็นไม้ครูของสวนเนี่ยค่ะ นี่ก็หัดเลี้ยงหัดก็เริ่มจากอัญมณีแดง อัญมณีขาว อัญมณีชมพูค่ะเนี่ยค่ะ ก็เริ่มเลยค่ะ ก็ก้านของเขาเนี่ยค่ะ ก้านของเขาจะเป็นสีเขียว สีเขียวเข้มค่ะนี่ เป็นลักษณะเป็นกลมๆค่ะ แล้วก็ แกนกลางใบของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวก็เอาเริ่มจาก สีพื้นบนใบของเขาก่อนค่ะ อัญมณีแดงเนี่ยสีพื้นบนใบเขาจะเป็นสีแดงค่ะ นี่แต่งแต้มด้วยสีเขียวเข้มค่ะนี่มีขอบใบเป็นสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะ แล้วก็ แกนกลางใบของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีแดงค่ะนี่ก็จะทุกใบค่ะนี่จะสีแดงเข้มหรือสีแดง อ่อนๆก็แล้วแต่แต่ด้วยแกนกลางใบของเขาอัญมณีแดงจะเป็นสีแดงค่ะ นี่ใต้ใบของเขาก็จะเป็น เหมือนด้านบนแหละค่ะเนี่ยแต่ว่าสีเขียวเนี่ยจะเข้มกว่า แล้วก็สีแดงจะซีดกว่า แกนกลางใบ ต่อจาก ก้านของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเดียวกันค่ะ นี่คือสีเขียวเข้มค่ะ ก็ของเขาเนี่ยค่ะ ต้นของเขาเนี่ยค่ะ ก็ถ้าต้นที่ยังไม่แก่หรือยังไม่สูงเนี่ยก็จะยังไม่เห็นข้อนะคะ จะไม่เห็นข้อจะไม่เห็นต้นก็จะเป็นกาบนี่ค่ะ เป็นกาบมีร่องค่ะนี่ค่ะ ก็ต่อด้วยก้านใบ ก้านใบจะยาวกว่า อัญมณีชมพูค่ะนี่อัญมณีชมพูเขาจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยแล้วก็ก้านสั้นค่ะ นี่ก็เขา อัญมณีแดงนี่ก้านจะยาวกว่าเพื่อนหน่อยค่ะนี่ ร่องเขาจะเป็นกาบ ซึ่งกาบของเขาเนี่ย ไอ้กาบของเขาเนี่ยจะเป็นร่อง แล้วก็กาบของเขาจะมีลิ้นบางๆติดอยู่นะคะ ตรงที่เป็นร่องแล้วก็เป็นสีเขียวเข้มค่ะนี่ค่ะ ก็ การดูแลค่ะ การดูแลน้องก็ไม่ได้ต่างจากอโกลนีมาอื่นค่ะ ก็ ให้น้ำก็อาทิตย์หนึ่งไม่เกิน3ครั้งค่ะ หรือ 2-3 ครั้งประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่เกิน ก็จะเน้นหน่อยช่วงที่อากาศแห้งๆ ลมแรงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาคุยๆดูวัสดุเขา ถ้าวัสดุเขาแห้งเนี่ยก็จะรดค่ะ แต่ว่าไม่เกิน3ครั้งค่ะ เพิ่มจำนวนครั้งการรดได้ แต่ไม่เกิน3ครั้ง เพราะว่าอโกลนีมาเราเนี่ย ประหยัดน้ำค่ะ ส่วนหนึ่งเลี้ยงง่ายค่ะ ถ้าเรารู้ใจเขาประหยัดน้ำ ก็วัสดุปลูกนี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ กาบมะพร้าวสับที่สวนเราใช้นะคะ เราอิงของสวนเราใช้ เพราะว่า อย่างที่อื่นอาจจะแตกต่าง ทำไมไม่เหมือนสวนอื่น เพราะว่าเราใช้เราประยุกต์ใช้ เราเลี้ยงไม้หลายอย่างหลายตัวค่ะ ก็ไม้ด่างก็เลี้ยง อโกลนีมาก็เลี้ยง พวก เสน่ห์จันทร์เราก็เลี้ยงค่ะ นี่พวกเสน่ห์จันทร์เราก็เลี้ยงเราแต่เราก็ประยุกต์ใช้ค่ะว่าเพียงแต่ว่าจะใส่อะไรมากกว่ากันแค่นั้นเองค่ะ อย่างอโกลนีมาเนี่ยเราก็จะใส่มี เนี่ยค่ะ ก็จะมีกาบมะพร้าวสับค่ะ มีเพอร์ไลท์ มีใบก้ามปูหมักค่ะ เราก็จะใช้เนี่ยค่ะ ใบก้ามปูหมัก อย่างมะพร้าวสับเนี่ยก่อนใช้เนี่ยค่ะ จะต้องล้าง ต้องแช่ไม่น้อยกว่า3วันนะคะ เนี่ยค่ะ จะต้องแช่ พอแช่แล้วเนี่ย ในกาบมะพร้าวสับเนี่ยมันจะมีน้ำแดงๆเนาะ ก็จะเปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ ก็พอวันที่3เนี่ยเราก็จะเทน้ำทิ้ง แล้วก็เปิดน้ำใหม่ ลงกะละมัง แล้วก็เอามะพร้าวที่เราแช่ไว้เนี่ยค่ะ ใส่ตะกร้าห่างๆค่ะ แล้วก็เอามือกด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 ก็เอามาใช้ได้แล้วค่ะ ก็ถือว่าเราผ่านขั้นตอนการแช่เพื่อเอาน้ำแดงๆออกค่ะ เพราะว่าน้ำแดงๆน่ะจะ มีผลกับระบบรากของเขาอะค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ วัสดุที่ใช้เนี่ยจะต้องผสมมูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนเราจะใช้เพื่อไปปรับสภาพดินค่ะ บำรุงราก บำรุงต้นให้เขาแข็งแรงนะคะ นี่ก็อย่างอัญมณีขาว อัญมณีแดงเนี่ย ช่วงหนาวเนี่ยเขาเหลืองนะคะ เนี่ยก็เอาไปใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงอบพร้อมกับ อัญมณีสามสีค่ะ ซึ่งอัญมณีสามสีตัวนั้นเป็นอัญมณีสามสีที่อยู่ในต้นเดียวกัน แต่อัญมณีสามสีตรงนี้พูดถึงอัญมณีสามสีที่แยกกันอยู่ค่ะ ก็อัญมณีแดง อัญมณีขาว อัญมณีชมพูค่ะ เนี่ยด้วยความชอบจริงๆค่ะ ชอบปลูกรวมกันเนี่ยค่ะ เอาอัญมณีขาวปลูกรวมกับอัญมณีแดงเนี่ยค่ะ นี่สวย ก็สวยไปอีกแบบค่ะ นี่เอาไว้โชว์ค่ะ เพราะว่าร้านจะเสร็จประมาณกลางเดือนมีนาค่ะ ก็จะขนน้องๆไปอยู่ที่นู่นค่ะ บางส่วนค่ะ ก็อันนี้ก็จะเอาไว้โชว์เลยค่ะ นี่ที่ปลูกเป็นฟอร์มกอค่ะ นี่ว่าวันนี้ก็ ฝากเรื่องเนี่ยค่ะกระถางการเลือกกระถางการเลือกกระถางก็มีส่วนสำคัญกับการปลูกไม้ค่ะ เลือกกระถางนี่ก็อย่าเลือกเกินทรงพุ่มของเขาค่ะการเลือกเกินเนี่ยก็ทำไมไม่ควรเลือกเกิน ก็ ทำไมต้องเน้นการเลือกกระถางก็มีผลสำคัญกับกระถางถ้าเราเลือกกระถางที่ใหญ่เกินไปเนี่ยค่ะเลือกกระถางที่ใหญ่เกินไปวัสดุเราก็ต้องใส่เยอะตามไปด้วยค่ะเนี่ยถ้าสมมุติว่าเนี่ยถ้าอย่างกระถางนี่ใช้กระถางชวนชมค่ะถ้าปลูกสำหรับต้นเดียวเนี่ยคือใหญ่เกินแน่ๆค่ะเนี่ยถ้าสมมุติว่าปลูกแค่ต้นขาวต้นเดียวเพียงต้นเดียวแต่เลือกกระถางชวนชม10นิ้วเนี่ยค่ะก็มันใหญ่เกินค่ะใหญ่เกินไปก็จะใส่วัสดุเยอะการใส่วัสดุเยอะเนี่ย รดน้ำมันวัสดุก็อุ้มน้ำเยอะค่ะพอวัสดุอุ้มน้ำเยอะต้นไม้ก็นำไปใช้ประโยชน์ไม่หมดพอนำไปใช้ประโยชน์ไม่หมดเนี่ยก็จะเกิดอันตรายกับรากของเขารากของเขาอาจเน่าได้ค่ะนี่สาเหตุที่ต้องเลือกทำไมต้องเลือก อีกอย่างหนึ่งก็คือก้นกระถางค่ะก้นกระถางรูระบายก้นกระถางเนี่ยค่ะก็ควรจะห่างพอสมควรค่ะเนี่ยถ้าเป็นถี่ๆแบบตะแกรงอ่ะทางสวนจะไม่เลือกค่ะทางสวนจะไม่เลือกเลยเพราะว่าสาเหตุที่ไม่เลือกอย่างวัสดุปลูกเราเนี่ย รดน้ำไปเรื่อยๆ มันก็เกิดการย่อยสลายเนาะชิ้นเล็กชิ้นน้อย อาจเป็นผงเป็นดินชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยไปอุดตันรูกระถางเนี่ยก็ทำให้น้ำระบายได้ไม่ดีพอก็มีผลกับไม้ของเราอาจจะรากเน่าได้เนี่ยค่ะก็สำคัญเหมือนกันค่ะกระถาง การเลือกกระถางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำค่ะบังเอิญว่าไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะถ้าเขามีดอกเนี่ยค่ะให้รีบดึงออกเลยค่ะ สาเหตุที่ต้องดึงออกเพราะว่ายอดใหม่เขาที่แทงขึ้นมาเนี่ยค่ะจะขึ้นไม่สะดวกแล้วก็ยอดจะเล็กลงใบจะเล็กลงสาเหตุที่ใบเล็กลงเพราะว่าอาหารมันจะมุ่งเน้นไปเลี้ยงที่ดอกของไม้ค่ะก็เหมือนคนท้องเนี่ยแหละค่ะต้องทานอาหารเสริมมากขึ้นกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นก็ฉันใดไม้ดอกถ้ามีดอกอาหารเสริมอาหารหลักอาหารรองก็จะมุ่งเน้นไปที่เลี้ยงที่ดอกของเขาค่ะก็อาหารทางใบก็โดนแย่งอาหารไปถึงทำให้ใบเล็กค่ะนี่ก็ได้คำแนะนำจากผู้ใหญ่มาเนี่ยผู้ใหญ่ก็แนะนำมาแบบนี้ค่ะนี่ สำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆพี่ๆมีข้อสงสัยหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะแนะนำเข้ามาเนี่ยอย่างที่น้องบอกนะพี่ขอเสริมตรงนั้นตรงนี้นะก็ได้นะคะพร้อมที่จะทำคลิปเพิ่มให้เลยค่ะ ช่องทางในการติดต่อก็เนี่ยค่ะ ทางช่องก็อุไรสวนไม้มงคล ทางเพจก็จะเป็น อุไรสวนไม้มงคลเช่นกันค่ะ เพจ Facebook อะค่ะ ก็ Facebook ส่วนตัวก็เป็นพรหมผลอุไรค่ะ สะกดเป็นภาษาอังกฤษ PROMPHOL อุไรก็ URAI ค่ะ แล้วก็เพิ่มช่องทางในการติดต่อค่ะ ช่องทางในการติดต่อก็ add ID Line ค่ะ B ตัวใหญ่ค่ะ ตามด้วย OND 2505 ค่ะ สาเหตุที่อยากให้เพิ่ม ID Line นี่ก็เพราะว่าการโทรก็ได้ วิดีโอคอลเพื่อดูต้นไม้จริงว่าคุณมีต้นไม้จริงอยู่ไหมพร้อมส่งไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ส่งภาพก็ได้ค่ะ นี่ก็ ความพิเศษของไลน์ก็จะเพิ่มความสะดวกให้ค่ะ นี่ก็สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปอัญมณีแดงไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันคลิปหน้าอุไรสวนไม้มงคลจะพามาพบกับอัญมณีขาวค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นในกลุ่มอัญมณีนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ